หกโมงสามสิบเอ็ดค่ะเริ่มต้นเช้าวันจันทร์แบบนี้มาฟังข่าวมาดูข่าวกันนะคะอยู่กับพวกเราสามคนรวมถึงต้อนรับล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวันด้วยค่ะ
ครับ อืม
หลายอาชีพนะที่ทำทับที่กันไม่ได้
เออ
เราเห็นพวกเอ่อด้านไรเดอร์ขนส่งแท็กซี่แต่นี่ขายของขายอาหารทะเลนี่
ไรเดอร์วินมอเตอร์ไซค์อ่ะ อ่า เออพ่อค้าแม่ค้า
ผมถามคุณผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหน่อยสิ
ครับ
ถ้ามันมีงานหรือมีตลาด แล้วมันจะต้องมีร้านอื่นที่ขายของคล้ายๆเราเหมือนเราเนี่ย
อืม
ยังไง สู้กันไปวัดฝีมือกัน
อ๋อ
หรือว่าเฮ้ยไม่ได้ มาทำอย่างนี้ได้ยังไงมันผิดมารยาท ขายของเหมือนกันว่ามาแข่งกันตายนะสิรายได้มันจะลด คุณผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าคิดยังไงฮะ ดูข่าวนี้แล้วก็เดี๋ยวตอบเบิร์ตไปด้วยนะเบิร์ตอยากรู้ครับ
นี่ไงเขาสู้กันเขาวัดฝีมือกันอยู่เอ้า
ไม่ใช่เดี๋ยวตีเลย
เอ้า
ก็หมายถึงฝีมือการทำอาหาร
อ๋อปรุงให้มัน
การ
อ๋อ
อร่อย
เออ
เออเนี่ย
ใครติดร้านไหนก็มาให้มาซื้อซ้ำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่สู้กันแบบนี้น้ำแข็ง
เออ
เออ
โอ้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าสองกลุ่มนะเปิดขายอาหารขายอะไรร้านอะไร กำลังฮิตทะเลดองดอม
อ๋อพวกปู
อ๋อเออ
อ่า
ดองอะนะกุ้งดอง
อ่าใช่ใช่เออในงานเกษตรปราจีนบุรีครับทะเลาะกันยกพวกมาเป็นสิบเลยนะต่างคนต่างพาพวกมายืนด่ากันด่ากันจะประชิดกันจะลุยกันอยู่แล้วนั่นน่ะ ต่างฝ่ายต่างพาคนของตัวเองมาครับนะฮะจนกระทั่งโอ้ต้องแยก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 
อืม
นะครับอ่ะแยกกันไปพักหนึ่งนะครับก็มีการตะโกนขู่ว่า ยิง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 ซะเลยไอ้ไอ้นี่คนคนท้าไอ้คนถูกท้าก็เลยท้ากลับแน่จริงก็ยิงเลย คือไอ้สองฝ่ายนี้ไม่ตกใจแล้วครับไอ้คนที่เข้ามาเที่ยวงานสิครับเขาได้ยินเสียงอะไรนะยิงยิงอะไรนะแตกตื่นนะฮะวิ่งกันครับในงานเกษตรหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีครับเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นักข่าวไปที่ร้านที่เกิดเหตุไปเจอในต้นในต้นอายุสี่สิบห้าเป็นเจ้าของร้านแซลมอนแซบ
อืม
บายเจวีมหาสมุทรดองโอ้นี่ใหญ่กว่าทะเลเว้ยเออมหาสมุทรดองเล่าบอกว่าตอนนั้นนะนะคู่กรณีมาด่าเมียผมทำนองว่าอะไรมาเปิดร้านเหมือนกันทำไมเนี่ยแล้วตั้งร้านก็คล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็เลยไม่พอใจในต้นก็เลยพยายามบอกคู่กันบอกพี่ใจเย็นใจเย็นนะอ้าวฝ่ายนั้นก็กลับไปแต่จากนั้นไม่ถึงสิบนาทีครับคู่กรณีย้อนกลับมาอีกคราวนี้มาตะโกนด่าเสียงดังเลยพี่และจะปรีเข้ามาทำร้ายนะครับแต่มีคนของฝ่ายจัดอะฝ่ายจัดเข้ามาห้ามก็ล็อกตัวคู่กรณีออกไปนะครับก็ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับแจ้งความยังพี่แจ้งความยังพี่ต้นอ่าพี่ต้นเล่าหน่อยฮะ
อันนี้มหาสมุทรเลย
เข้ามาทำร้ายเหมือนเดิม มา เขาจะเข้ามาตีให้ได้ด้วยเหตุผลที่ว่าเราไปขายของเหมือนเขา ขายทะเลถังซ้ำเหมือนเขาอะไรเงี้ยครับทางทีมของ จัดงานเขามาช่วยห้ามช่วยล็อกไว้ถ้าถ้าไม่ช่วยล็อกไม่ช่วยห้ามไว้อะรับรองร้านเละเพราะฝั่งเขามาเยอะแล้วเนี่ยก็ชุลมุนเหมือนใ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 นคลิปเลยมันอธิบายไม่ได้เพราะเหตุการณ์มันขึ้นเร็วมาก
อ่านี่แหละครับนายสมศักดิ์เจียมเดชคนจัดนะเขาก็บอกว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเอาคุยกันเข้าใจแล้วไม่ติดใจเอาความไปด้วยนะเอาแล้วที่ไปแจ้งความอ่ะเขาบอกไปถอนแล้วไปถอนแจ้งความแล้วเพราะว่าแม่อยากให้มันจบดีวันนี้งานวันสุดท้าย
ครับ
นะครับก็อยากจะให้เรื่องจบลงด้วยดีครับโอ้นี่มี คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาเพียบเลยเขาบอกว่าก็อย่างที่บอกบางคนบอกวัดฝีมือกันไปแต่บอกงานแบบนี้บางทีผู้จัดต้องจัดสรรให้ดี
ครับ เออ
อ๋อ ไม่ได้ให้ร้านแบบอะไรมา
ใช่
ไม่แต่จริงพอโซนอาหารมันก็ต้องอยู่โซนอาหาร
อยู่
แต่กำลังนึกอยู่ไงพี่เบิร์ตว่าถ้าเป็นโซนอาหารใช่ไหม
ด้วยกันไง อ่า
อืม
สมมติถ้าเป็นอาหารทะเล
อ่าอ่า
อืม
ควรจะให้แผงติดกันไหม
เออ
เออแล้วแผงของทอดก็ไปอยู่ตรงนั้นหรือว่าควรจะแบ่งๆกันไป
หรือมีร้านอะไรมากั้นสักหน่อยหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
เออ
คุณผู้ชมมองว่ายังไงอะคะ
ครับ
เออ
ในฐานะคนไปซื้อนะอ่ะในฐานะคนไปซื้อรู้สึกยังไงเอ้ยเรามาโซนนี้ได้กินของทะเลหลายร้านดีแล้วเหลือ
เออเออเออ
เออ
เลือกได้หรือยังไง
แหมแต่มันจะปะทะกันในแบบนี้
อืม
ก็ใช่ไง
นี่ไง
ครับ